เฮงเฮงพาณิชย์ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ ทยอยเอาของ เข้ามา เรื่อยๆนะครับ บางอาทิตย์ก่อนมาปูกระเบื้อง ปูกระเบื้องไว้นะครับปูกระเบื้องไว้ ปัจจุบันก็สิขยายออกไปทางพีนะครับขยายออกไปทางพีอีก แล้วก็สิขยายออกไปทางพุ่นอีกนะครับ อ่า โดย เฒ่าแจ้น้อยเพื่อนนี่ละ ขาย เป็นเจ้าของ แต่อีกจักน้อยนี่สิ อีกจักน้อยนี่เปิดเทอมเด้ ต้องหาคนมาขายได้อีกจักน้อยนี่คู่ยัก
ฮะ
อีกจักน้อยร้านค้าต้องหาคนมาขายด้วยครับต้อง เพราะว่าน้องน้องน้องไอ้สินั่นไหมน้องก็สิไปโรงเรียน
เพราะว่าว่าอัน เอาสามมุกมาเลย
เอาผู้ใดก็มาขาย
สามมุก
เอาสาวมุก สาวมุกนี่เป็นผู้ใด
สาวมุกกับสาวหวานละ
สาวมุกนี่เป็นผู้ใด
ระวังนะ
โอ้สาวหวานอืมโอ้ยเนาะอันนั้นมุกหวาน อันที่
มันก็มุกนะ
มุกอันนี้มุกอุบลบ่
เออ
เป็นผู้ใด เป็น เป็นผู้
<laughs>
โอ้ พี่น้องครับอ่าคู่ยักษ์เพิ่นบอกว่าสิเอาสาวมุกมาขายของเพราะว่าน้องสิบ่อยู่เด้น้องสิไปโรงเรียน อืม เอามาขายของซอยคู่ยักษ์วันเถอะ
แม่นจวนๆแห้งๆ
แม่นบ่
บ่แม่นอีกแล้ว
เอามาขายของซอยคู่ยักษ์
อืม
อืมอืม ห่วย ไปที่ผู้สาวผู้ใดที่นี่
เอา
ผู้สาวไผ
สาวมันหั่นแหล้ว
ผู้สาวอยู่นี่แล้ว
ผู้สาวพยันบ่
มันไปอย่างเงี้ย
แต่ว่าสิมาขายกับมึง
อืม
สิมาขายกับผู้ยักษ์ครับอืมโอ้ยผมบ่ไว้ใจเด้ทีนี่
บ่แล้ว
<laughs>
เยมาเขาเหมือนเนาะ
อะไรมากเอาหมด เออเอา ลาเอิ้นพี่น้องมากินเขาวแน่นี่
มาเด้อพี่น้องมากินข้าว
อืมกินเขาวครับไออันนี้แกงหัวกแกงหัวครับพี่น้องครับแกงหัวก
แกงหวกครับ แกงหวกใช้นมผสม
แกงหัวใส่น้องไปชมอืม เออ โอ้สาวมุกจากอุบลราชธานี เพิ่นสีมาอยู่นี่ บ่โอ้ดีเถอะวะ แต่ว่าอยู่ใกล้คู่ยังนี่อันตรายได้พี่น้องอืม
นั่นแหละ เอาดีว่าไปขอกันเนาะ
โอ้สิพันขอกันอยู่ตี อันวน รำคาญบ่
อืม
รำคาญมือบ้านไปคอนเสิร์ต
นั่น
เลยรำคาญคุยกันเบิดเบิดมือ
มักมือไหม
ว่า มันเคียงหูบ่
นั่น
เคียงหู โอ้ยเนาะพี่น้องครับเคียงหูคนว่า
มันคือตัดสายกูเลยว่าอยากขายติ
อืม โทรหาน้ำแข็งพี่น้องน้ำแข็งกับบ่มาส่ง เอาพี่น้องครับมากินของกันครับมื้อนี้ก็ถือว่าเป็น มื้อที่พักผ่อนจักหน่อย เพราะว่ามื้อวานนี้ไปคอนเสิร์ตอยู่จังหวัดชัยภูมิ แล้วมื้อนี้ก็ตั้งใจว่าอ่าสิไปอำเภอบ้านดุงครับไป ใส่เสียงเพลง อยู่อำเภอบ้านดุงพี่น้อง แต่ว่าผัน นายห่างเพิ่นบ่อยู่ซะเพิ่นสิกลับมาวันที่สองก็คงสิไปใส่เสียงประมาณวันที่สามนี่แหละพี่น้องที่สามอ่า อีก สามมื้อ คลิปนี้กูอยากมีหยังดีๆสิบอกพี่น้องบ่สิบอกได้บอกหวยบ่เอาผมสิปิดคลิปแล้วเอาบอกมาเลยครับมืออื่นนี่ มืออื่นนี่วันที่หนึ่งเป็นวันอ่าแรงงานบ่ หวยออกวันที่สองครูอยากได้ตัวไหนครับบอกเลยครับผ่านช่องผมตอนนี้
สี่ห้า
ครับครูอยากได้สี่หาได้พี่น้องเด้อครับพอกันคลิปหน้าก็แล้วกันบ่เว้าหยังหลาย
หาที่
หาสี่เอา อ่าครูยักษ์บอกสี่ห้าสายันบอกห้าสี่ไปแล้วครับพี่น้อง เอาโชคดีมันหมานสุขุสุขคนเด้อ บ่ได้สนับสนุนในการเล่นการเพราะนั้นในการซื้อหวยครับนี่คือแนวทางซื้อลอตเตอรี่ครับครูยักษ์บอกสี่ห้าสายันบอกห้าสี่ บ่ถือกันบ่เป็นมักสาวคนเดียวกันบ่
ฮะ
บ่มักสาวคนเดียวกันบ่
บ่
ปีนมาตั้งแต่อีอยู่คำชะโนดแล้ว
โอ้ ปีนเกี่ยวกันตั้งแต่อยู่คำชะโนดแล้วอืม
สละให้หนีไปอุบลก็นำไปอีก
สละเอ่ออยู่คำชะโนด
แม่น
สิไป อุบล
ไปทางหา
สิไปทางอุบล
อุบล
ทางนั้นมาถิ่นอุบล เจอแต่คนงามงามคู่อยากคนไปขัดอีก
อืม
โอ้ยแสดงว่าหมอนี่มันหัวใจตัวนี้ <laughs>
ยินเอาโศกว่าสาวอุบลงาม
เออ กะเลยลองเบิ่ง
อยากไปน้ำเขา
เอออยากไปของเขาอืม แต่ว่าแสดงว่าเพื่อนนี่เป็นมันหัวใจ
จะได้ฆ่ากันบัดนี้นะ
เอา คันมันสิเป็นข่าวเด้อถาขากันในพระเขาย้อนผู้สาวเนาะ ดังแท้
พี่น้ำแกงหัวแล้วหดตามัน
<laughs>